สวัสดีครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้ว หากินจ่อๆใส่เบ็ดกบนาเจ้าของ มาหมองทีบ่ทันใส่จักเทีย มุมนี่ลองมึง คำ คือเก่าแล้วพี่น้อง ขุดเงี้ยคำ บ่โล่งปานใดได้แถวนี้ เป็นหกหกอยู่ครับ แต่สีร้องใส่มึง กวดเอาสิเลย ใส่ง่ายๆ ได้ยักตัวบ่นี่เหยื่อ พอสามสิบบ่บุนี่ ยางหกพี่น้อง โอ้ใส่ได้ปะครับนี่ หกใช่ หกใช่ ฟังพี่ไหม โอ้ยวานแฟน ก็มีห้อยคนยางอยู่ น้าอาครับ อาผมเรียกนะ เฮ้ยหกหกแห้ง จำน้ำกับบ่มีตัวนี้ ก็ไปใส่ของคุณดีกว่าพี่น้อง ให้ที่เขาใส่ ต่อจากคลิปที่แล้ว สิมาใส่มุ้งนี่ไหม นี่ค่อยเริ่มมีน้ำ เดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้อง ย่างหกเลย โอ้มันจะเคี้ยวอย่างบ่นี่ ไปครับลุย คำเหรอ โอ้เสียงฟ้าห้องมาแล้วพี่น้อง มืดมาเลยครับผม ใส่ท่านในเมิดอยู่ ใส่ได้ประมาณสามสิบหลังละเดี๋ยวใส่อีกจัก สามสี่หลังนี่ เขาว่าท่านได้ใส่เพียนี่ขั้นนี่ ลองเบิ่งครับผม เห็นมันโดดลงอยู่ดิ แต่หมานี่กับปูหลาย ไปพี่น้องฟ้าวกันฝนที่ตกหรอ สวัสดีตอนค่ำๆครับพี่น้อง ฝนตกจ้างแห้งครับตอน หกโมงแลงมาหัน นี่กำลังเซ้าครับ ออกมาว่าสิมาหาไต่กบกับฝนเซ้าก่อน ไม่รู้ว่ากบสิกินเบ็ดบ่ได้ครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งครับผมออกมานะเสียงฟ้า โอ้แห้งคักพี่น้อง เดี๋ยวมายามหลังที่ใส่สุดท้ายก่อน เพราะว่าหม่องใส่หม่องแรกกันไปยากครับ มาลุ้นเมืองนั้นกันครับอู้น่ะกบโดด กบโดดลงนี่ บ่รู้ว่าสิคือบ่คือเด้อครับฝนตกเล่นอยู่เด้อครับนี่ ฟ้ากระเหลี่ยม มันแห้งครับมันสิกินให้บ่ นั่น อยู่ซื่อๆอยู่เบ็ดเฮา บ่ถือกนี่ หลังหนึ่ง น้ำท่วมหมดหรอ ตกอยู่เกือบชั่วโมงอ่ะพี่น้อง ออกมาแบบเศร้าซ้ำ โอ้ บ่กินหรอกครับ เบ็ด <coughs> อืมกบกระโดดลงอยู่ผู้ไหนนั่งอยู่นั่งกันแท้เต็มอยู่ครับ กบไหม กบนั่งอยู่เทิงกันแท้เลยพี่น้องมัน โดดลงน้ำอ่ะ นี่เบ็ดเฮา บ่กินครับ คือรุ่นมาเอื้อนผลละคือ เดี๋ยวไปเมือง เรื่อยๆกัน ถ้าถือจะท้ายเมืองครับผมนั่น มันบ่กบโดดลง หลังนี้ห้อยอีหยังกินบ่นี่ บ่กินหรอกพี่น้อง เมือง ยังคือเก่าอยู่ น่ะยังกบโดดอยู่ ฝนมันตกครับผม เปลี่ยนเหยื่อดินดีๆไปก่อน บ่ดิน ไปหาไต่กบดีกว่า มันตกดิน นี่แต่กับปูเฝ้าเบ็ด โอ้ฝนตกอยู่เลยครับนี่ ไปรุ่นมื้อเช้าดีกว่าพี่น้อง ฝนตก
ฝนตกหมดคืนครับพี่น้อง ฝนตกหมดคืนเลย ตีสี่กว่าครับ ตีห้าแล้วล่ะเดี๋ยวไปหาไต่กบกัน เบ็ดเฮาก็สิบ่ถือกดอกครับ ไปหาจับกบดีกว่า ไปครับผม เบ็ดกบก็สิบ่บ่ได้แล้วล่ะ ฝนตกคักปานนะ นี่ครับผมตัวที่สามเลยนี่ สามตัวเหรอ มันแค่ปวด มันเข้าใกล้บ่ได้เลยครับจับยากยังครับกบหลายอยู่ โอ้ตัวหนึ่งอยู่ตั้งหน้าบักใหญ่เดี๋ยวไปเมืองว่าสิจับได้บ่ โอ้ กระโดดหนีเบิดครับมันเร็วโพด เข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้อง ไปสามตัวครับพี่น้องครับไปไต่มาว่าหั่น ฝนมันเริ่ม คอยล่ะ กบแค่กบหลายอยู่แต่ว่ามันจับบ่ได้ครับมันแค่โพด มาออกมาตอนตีสี่ครึ่ง มาลุ้นเบ็ดเฮาดีกว่าฝนตกหมดคืนครับผม จักสิเป็นจังใดเด้อพี่น้องเมื่อคืนก็บ่ได้พอตัว มันบ่กินเบ็ดเอาฝนตก แต่ก็ลองมึงครับผมมาลุ้นมึง นั่งเฝ้าเบ็ดอยู่ แต่ว่าบ่กินเบ็ดครับ โอ้ฝนดีครับ ยามแลงก็ตก ยามคืนก็ตกนี่ยังดิ้นอยู่เด้ครับเนี่ย บ่แม่นว่าฝนเซาแล้วเด้ ยังตกอยู่เด้ครับ มีห้องทองอยู่สามตัวเดี๋ยวเปิดให้มึง เปิดมึงบ่ได้ก็สิเทมึงอ่ะ ถ่วมเบ็ดเฮา โอ้มีหยังมากินทำพี่น้อง เอ้ย ผมมันก็เต้นไปหากินทางอื่น เพราะว่าฝน ตก เออจะแมงอหย่างว่ากิน มันบ่ตกถึกดีก็ยังนี่ไหม ไม้นี่ เอ้ยเหยื่อยังอยู่เก่าอยู่ อีหากว่าเลยเด้พี่น้อง ซื่ออยู่ เบ็ด บ่ถือแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีหลังใดถือที่ไทยมึง บ่ถือ โอ้หลังนี้ถือกระปูมากินครับพี่น้อง มึง กระปูมากินมัน โอ้ยเสียดายดิ ถือกบ กล้ามคือใหญ่ดีแต่ ไปปิ้งซะบ่ ไป โอ้มันเอาบ่ได้ดอกพี่น้องกบตัวงามเลย มันครับมันกิน นะมันกินไป ถือหลังเดียวพร้อม เออ ถือยากใช่ไหม ไปครับผม ไปต่อ เสียงถือครับผมดินอยู่บนหลังสุดท้ายพอดีพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ คุณนะ มีน้ำประถ่วมมัน เรียบร้อยครับผม หลังสุดท้ายพอดีเลยนะครับนี่ โอ้เป็นอามาถือเบ็ด ถือเบ็ดแค่สองตัวครับ เอายังดีอยู่ครับผม ยังยังมีโตให้เมืองอยู่พี่น้องนี่ <laughs> ว่าหันกับกระปูกิน บ่น้อยเลยพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ นี่กบนาแท้ๆ เรียบร้อย หลังสุดท้ายพอดี โอ้ยธรรมดาหรอกพี่น้อง อากาศบ่เป็นใจ ฝนยังตกดินอยู่เลยครับนี่ ที่หกโมงแล้วยัง มืดตึบอยู่ ครึ้ม <coughs> เดี๋ยวท้ายมึง มอง มันแปลนกัน ก็สิคุบได้ ถ้าเกิดว่ามัน มันกระโดดออก เปิดไม่ได้ดอกพี่น้องครับลองเปิดแล้วหันกระโดด เห็นบ่ครับมันกระโดดออก ได้อยู่ สี่แต้ม อาจจะว่าชัด มันเป็นกบไต่ครับกบไต่สามตัว ติดเบ็ดได้ตัวเดียว อีกตัวหนึ่งผมเอาถิ่มกระปูกินอย่างที่เห็นแหละ ถ้าฝนว่าตกสีได้หลายอยู่เลย ว่าพลาดจักเทียเด้ มาหมายนี่ แต่ก็ติดพักกันพี่น้องไปหาใช้ทางอื่นกัน มันใส่ดูเหรอ สามมือต่อกันเหรอ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้มืดๆจักหน่อยเด้อครับ สภาพอากาศบ่เป็นใจฝนตก เดี๋ยวล้างเบ็ดกัน เดี๋ยวไม่คลิปหน้า